ปูเป้เกศรินทร์ 18 ปี เป็นดาวรุ่งประกบนุ่นวรนุช 18 ปี เป็นดาวรุ่งประกบนุ่นวรนุช ปูเป้เกศรินทร์ถูกวิจารณ์ช่อง 7 กล้าดันเป็นนางเอกได้ไง ปูเป้เกศรินทร์น้อยพึ่งที่ผลงานละครเรื่อง คุณหนูเรือนเล็ก เรตติ้งกำลังพุ่งเอาซะจนผู้ใหญ่ยิ้มแก้มปริ กับฝีมือของนางเอกใหม่คนนี้ จนวางตัวลงละครเรื่องใหม่ ประกบนางเอกรุ่นพี่นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี จากนางเอกสาวปูเป้เกศรินทร์โพสต์คลิปจากละครบ่วงวิมาลา ผลงานคู่พระเอก มิกทองระยะ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว แล้วเจอคอมเมนต์บูลลี่หน้าตาและการแสดง แถมลามไปถึงผู้จัดละครหนิงปณิตา ด้วยจนเกิดประเด็นดราม่าคอมเมนต์กันเดือดสนั่นโพสต์ดังกล่าว เป็นนางเอกได้ไงไม่เห็นสวยเลย เล่นก็งานช่องกันดันจริง คนเล่นเก่งกว่ากลับไม่ได้บทดีๆ เหมือนเดิมไม่พัฒนา ไม่เหมาะกับมิก เคยเห็นผู้จัดให้ข่าวว่า พยายามพาไปดูแลนั่นนี่พี่ๆดารามิกเปรี้ยว เข้มมุกดาคอยช่วย ได้แค่นี้จริงๆ ตัวประกอบยังเล่นดีกว่า ด้านนางเอกสาวก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบด้วยว่าแบบนี้ก็แรงไปนะคะ ผมขอโทษนะคะ ที่ยังทำได้ไม่ดีพอในสายตาคุณ ผมรู้ตัวว่าหนูไม่ใช่นางเอกที่สวยที่ดังที่คนรักมากมาย แต่หนูก็มีความตั้งใจ ใส่ใจ พยายามพัฒนาปรับปรุงทุกๆคอมเมนต์ที่ว่าหนูคุณรู้ไหม ละครเรื่องนี้กว่าจะถ่ายจบหนูผ่านอะไรมาบ้าง ผมอาจจะยังไม่ดีในสายตาใครๆ อันนี้หนูไม่เป็นไร แต่อย่าดึงแม่ดึงพี่ๆหนูมาเกี่ยวข้องค่ะ เพราะเขาทุกคนช่วยผมดูแลหนูเป็นกำลังใจให้ผมทำให้ผมมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำออกมาได้ดี และจนวันนี้ละครถ่ายจบเขาก็ยังเป็นกำลังใจที่ดี คอยสนับสนุนในทุกๆวัน ที่ละครออนแอร์ คุณผิดหวังไม่ชอบในตัวหนูได้ แต่หนูไม่อยากให้แม่และพี่ๆต้องมารู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกแย่กับคอมเมนต์ที่กล่าวถึงเขาแบบนี้ คำพูดบางคำมันอาจจะไม่มีความหมายสำหรับใครๆ แต่สำหรับหนู มันแย่มากแย่มากค่ะ ด้านคนเขียนบทก็เข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยว่า ในฐานะคนเขียนบททีแรกก็คิดไม่ออกค่ะ แต่พอเห็นน้องแสดง ภาพวิมาลาที่คิดตอนเขียนคือใช่นะคะ วิมาลาเป็นคนที่ต้องไขว่คว้าหาโอกาสด้วยตัวเอง